สวัสดีครับวันนี้นะครับมาเปิดกล่องปืนที่ส่งมาขายนะครับ มีกัน2กล่องนะครับ ขอกล่องแรกก่อนนะครับ นี่นะครับผมไม่ได้แกะมานะครับ เป็น 1911 นะครับ เมื่อวานเราก็ได้รีวิวนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลง คลิปนะครับ น่าจะลงวันนี้แหละ วันนี้เป็นวัน ที่ 1 นะครับ เดี๋ยวนี้ น่าจะลงคลิปตัวของที่มาเมื่อวานกันนะครับ เป็น R 30 31 นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น 191 นะครับ เป็น Army เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ โอ้ใส่แก๊สมาด้วย โอเค เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดกันดีกว่า นี่นะครับ ตัว body ตัวนี้ประกับไม้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาลองยิงให้ดูกันนะครับ ตัวนี้ลูกหมดสไลด์ไม่ค้างนะครับ ไม่มีนี่นะครับ ตัว ดันลูกที่เป็นติ่งลงมานะครับ แก๊สไม่รั่วนะครับ ลองให้ดูนะครับ ยิงแรงมากนะครับตัวนี้ โอเคนะครับตัวนี้ ต่อมานะครับเป็นกล่องนี้นะครับ กล่องใหญ่มาเลย ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นตัวM9A1 นะครับ เป็นงาน WE นะครับ นี่นะครับ M9A1 มีสติ๊กเกอร์ติดมาด้วย โอเค อันนี้แจ้งมาว่าเปลี่ยน ตัว วาล์วเติมแก๊สมานะครับ แล้วก็เวลา แก๊สใกล้หมดเนี่ยจะเป็น full auto นะครับ เดี๋ยวมายิงให้ดูกันก่อนเนาะ ดูภาพรวมก่อนนะครับอันนี้ ไม่มีแก๊สนะครับ แต่ว่ามีกระสุนขอเอากระสุนออกก่อนนะครับ ก็ตัวนี้ถ้าที่เห็นก็เป็น WE นะครับ เป็น 9A1 นะครับ เป็น2ระบบนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ตัวท่อไม่แตกหักนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองเติมแก๊สกันนะครับ เหมือนจะไม่มียาง แต่ว่าเดี๋ยวเติมใส่ให้ได้ ถ้ามียางรองมันจะเติมง่ายกว่านี้นะครับ โอเค แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ อันนี้เป็น semi ก่อนนะครับ อ๋อ ตัวนี้ผมจำได้แล้ว ตัวนี้ เป็นตัวที่น่าจะขายไปให้ครับ อ๋อจำได้แล้วอันนี้เองของอีกท่านหนึ่งทีนี้มาถึงก่อน โอเค ตัวนี้นะครับ ลูกค้าเคยซื้อไปนะครับ อันนี้มาขายให้นะครับ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวระบบเนี่ย เวลายิงเนี่ย จะออก semi บ้าง full auto บ้างนะครับ ในเวลาที่เราปรับโหมดเป็น semi ก็จริงนะครับ โอเค เดี๋ยวยิงให้ดูนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ยังออกเป็น semi นะครับ แต่บางครั้งอาจจะออกเป็น full auto นะครับ แจ้งให้ทราบสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ตัวนี้มันมีตำหนินะครับ เห็นไหม ก็เอาไปยิงเล่นมันๆขำๆได้นะครับตัวนี้ เพราะราคาจะไม่แรงนะครับตัวนี้ ประมาณนี้ครับตัวนี้ก็ ท่านที่ซื้อตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ส่งกลับมาขายครับเดี๋ยวทำการโอนเงินให้ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัว 191 เหมือนกันนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับ อัดแก๊สสวยครับก็กดติดตามมาก็ได้นะครับผม จะมีมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ